เริ่ม
ผมพยร้อยพระวิสายพันธ์ที่สองตสสสที่สิบแปดครับพระสายดาสันทหาร
ท่าที่หนึ่ง เตรียมตัว
ได้หนึ่งเต็มตัว
ท่าที่สอง รวมพล
ท่าที่สองรวมพล
ท่าที่สาม ข้าพเจ้าพร้อม ท่านพร้อมหรือยัง
ท่าที่สามข้าพเจ้าพร้อมท่านพร้อมหรือยัง
ท่าที่สี่ ไปข้างหน้า ตามข้าพเจ้า
ท่าที่สี่ไปข้างหน้าตามข้าพเจ้า
ท่าที่ห้า มาหาข้าพเจ้า
ท่าที่ห้ามาหาข้าพเจ้า
ท่าที่หก หยุดหรือหยุดพัก
ท่าที่หกหยุดหรือหยุดพัก
ท่าที่เจ็ด รูปขบวนหมู่แถวตอน
ท่าที่เจ็ดลูกบอลหมู่แถวตอน
ท่าที่แปด กระจายกำลัง
ท่าที่แปดกระจายกำลัง
ท่าที่เก้า ถูกโจมตีทางอากาศ
ท่าที่เก้าถูกโจมตีทางอากาศ
ท่าที่สิบ ข้าพเจ้าไม่เข้าใจ
ท่าที่สิบข้าพเจ้าไม่เข้าใจ
ท่าที่สิบเอ็ด ไม่เข้าใจคำสั่งให้ปฏิบัติอย่างไร
ท่าที่สิบเอ็ดไม่เข้าใจคำสั่งให้ปฏิบัติอย่างไร
ท่าที่สิบสอง เพิ่มความเร็ว
ท่าที่สองเพิ่มความเร็ว
ท่าที่สิบสาม เริ่มยิง
ท่าที่สามเริ่มยิง
ท่าที่สิบสี่ หยุดยิง
ท่าที่สี่หยุดยิง
ท่าที่สิบห้า เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาขณะเคลื่อนที่
ท่าที่ห้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาขณะเคลื่อนที่
ท่าที่สิบหก เตรียมปฏิบัติการ
ท่าที่หกแนวปฏิบัติการ
ท่าที่สิบเจ็ด ติดดาบ
ท่าที่เจ็ดติดดาบ
ท่าที่สิบแปด คุ้มครองการรุกของฝ่ายเรา
ท่าที่แปดคุ้มครองความรุกของฝ่ายเรา
ท่าที่สิบเก้า เลิกปฏิบัติการ
ท่าที่เก้าเลิกปฏิบัติการ
ท่าที่ยี่สิบ สัญญาณเตือนภัยนิวเคลียร์
ท่ายี่สิบสัญญาณเตือนภัยนิวเคลียร์
ท่าที่ยี่สิบเอ็ด พบข้าศึก
ท่าที่สิบเอ็ดพบข้าศึก